วันนี้มาเปิดแบ่งอีกแล้วทุกคนครับสำหรับใครที่แบบอยากจะได้ปลานะฮะสำหรับวันนี้ใครที่ซื้อ 3 เบอร์เนี่ยก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับทุกคนทุกราคาทุกเบอร์ทุกไซส์นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ก็แวะกันดูกันก่อนได้ สำหรับเบอร์แรกทุกคนเบอร์นี้นะครับเป็น Galaxy Multi Color นะครับมันเป็นลูกครึ่งนะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะแบบ หางมันจะแบบน้ำเงินน้ำเงินออกเป็น copper copper นะครับตัวนี้มันเป็นอะไรลูกครึ่งระหว่าง copper กับ multicolor แหมพูดผิดอีกแล้ว สีไม่เข้มมากทุกคนสีมันซีดแต่ทรงเนี่ยมันดีทุกคน ลำตัวหนาเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยใครที่แบบชอบก็ลองทักกันมาได้เลย มาที่เบอร์ที่2ทุกคนครับเบอร์เนี้ยโอ้โหหน้าตาแบบแดงๆสวยมากตัวนี้เป็น copper นะครับทุกคน copper galaxy ทุกคนตัวนี้ เป็นทรงที่ถ้าใครชอบทรงอ่ะตัวเนี้ยน่าเก็บไว้นะครับทุกคนแต่ว่าสีเนี่ยมันยังไม่เต็มก็ไซส์ปลาอยู่ที่ 1.4 แล้วนะครับ ใครที่แบบรอได้ก็ลองรอดูนะฮะทุกคนตัวนี้เป็น multicolor ทุกคนครับ หลายๆเบอร์ในเซตเนี่ยจะเป็น multicolor เกือบทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็จะมีเป็นลูกครึ่งอยู่ เหมือนกันแต่ว่าก็มีไม่มากนะฮะเป็นพวกสายไฮบริด ที่มีสายเลือดระหว่างพวก copper บวกเข้ากับ multicolor เนี่ยตัวนี้ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันทุกคนสังเกตได้เลยนะครับสีมันจะทึบๆหน่อยพวกที่มันมีสายเลือดลูกครึ่งอะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับทุกคนสีค่อนข้างที่จะเงาแล้วก็มันแต่อนาคตผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะแต่ผมมองว่าสีน่าจะซับซ้อนน่าดูเลยตัวนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับเป็นปลาเกรดดีทรงสวยอีกหนึ่งตัวทุกคน ก็ลองทักกันมาได้นะครับความยาวอยู่ประมาณ 1.4 1.5 ประมาณนี้นะครับปลายังเด็กอยู่ 3 เดือนครึ่งทุกคนแต่ว่าตัวนี้ไซส์ใหญ่เป็นหัวปลาเนาะ ตัวต่อไปนะครับมาที่เซตปลา4 เดือนตัวนี้เป็น multicolor นะครับออกเป็นเหลืองๆทุกคนแต่ว่ามันเหลืองซีดนะครับซื้อมาจากเจ้าดังแต่ว่า ลูกปลาก็ออกมาไม่ได้แบบโอ้โหไม่ได้แบบเหลืองฉ่ำอย่างที่เราต้องการนะครับก็จะแบบติดเหลืองๆอ่อนๆนี้นะครับ ใครที่สนใจนะตัวนี้ฟอร์มค่อนข้างใหญ่มากๆเลยตะเกียบแตกหรือเปล่า ไม่แตกนะครับทุกคน ไม่แตกนะฮะตะเกียบไม่แตกทุกคนแต่ตะเกียบมันปลายมันหยิกๆเฉยๆนะฮะทุกคนถ้าตะเกียบแตกเนี่ยมันจะเป็นตะเกียบขึ้นคู่เลยฮะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จะพูดว่ามันไม่แตกก็มันก็แตกปลายทุกคนแต่ว่ามันไม่แตกก้านนะฮะอย่างเงี้ยมันก็พอทำพ่อได้พอเพาะเลี้ยงเล่นได้นะฮะทุกคน ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือว่าซีเรียสประมาณไหนนะฮะบางคนก็ไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามเฉย มาถึงตัวต่อมาทุกคนโอ้โหตัวนี้ใส่แมสสวยๆขาวๆตัวนี้เป็นสาย copper Galaxy นะครับแหมจะเรียก copper มุกทองก็มุกน้อยเกินตัวนี้ก็สีกำลังจะเข้ากำลังจะเต็มนะครับไซส์ 1.3 ลำตัวหนาตัวนี้ค่อนข้างที่สวยสวยเลยแหละทุกคน ใครที่ชื่นชอบนะครับก็เป็นปลาที่เรียกได้ว่าทำพ่อได้ตัวเนี้ย ตัวหนานะครับเป็นสาย copper หน้ากากค่อนข้างสวยเลยแหละทุกคน เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวต่อมาแหมตัวนี้แบบ สี มันจะเต็มมันก็ไม่เต็มนะครับโดยรวมเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีแต่ว่า สีของเขาเนี่ยมันไม่ทึบสักทีนะครับสีดำเข้ามาก็เข้าไม่เข้มสักทีนะฮะ ใครที่เอาไปเลี้ยงสัก1เดือนนะฮะก็ลองทักกันมาได้ว่าสีมันเปลี่ยนแปลงระดับไหนทุกคนตัวนี้เป็น multicolor ที่บวกเข้ากับ copper นะฮะทุกคนเซตนี้จะเป็นเซตลูกครึ่งเกือบทั้งหมดเลยนะฮะทุกคน ก็มีบางตัวที่เป็น multi แท้แต่ตัวนี้สีก็ออกแบบ มันจะไปทางกาแล็กซี่ก็ไม่กาแล็กซี่นะครับทางแบบจะออกเป็นเหลืองมันก็ซีดๆนะครับเป็นส้มอ่อนทั้งนั้นเนี่ย ผมก็เลยแบบจัดมาใน rate นี้เลยใครที่ชอบหรือรับไหวเนี่ยก็รับไปได้เลยนะครับทุกคน3เบอร์วันเนี้ยไม่เสียค่าส่งนะครับ นี่ปลาคอกเดียวกันตัวนี้ยืนน้ำดีทรงดีนะครับแต่ว่าสีเนี่ย มันไม่ถูกใจผมอะทุกคน เป็น multicolor ลูกครึ่งเหมือนกันผมขอกินน้ำแป๊บนึงนะ แต่โดยรวมเนี่ย ตัวนี้ถือว่าทรงดีนะ น่าจะดีที่สุดในหมู่ปลาเซตนี้แล้วทุกคนอ้าวเฮ้ยจะบอกว่าตัวเมื่อกี้ทรงดีตัวนี้ ดีกว่าทุกคนตัวนี้เป็นสาย Galaxy Nemo ทุกคน ตัวนี้ ปลายหางเปิดดีกลางดีตะเกียบดีดีทุกอย่างนะครับ สีน่าจะเต็มอีกประมาณ1เดือนน่าจะเต็มนะครับอ่ะตัวต่อมาทุกคนตัวนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่นใครที่ชอบก็ลองทักมาได้ เดี๋ยวจะเข้าไปสู่ปลาสายที่ผมพัฒนาเองนะครับเป็น Black Shiny ตอนนี้เหลือแบบ เหลือน้อยมากทุกคนก็คัดเฉพาะหัวปลาที่แบบพอไปต่อได้นะครับใครที่อยากจะไปเลี้ยงเล่นหรือว่าไป เพาะนะครับก็ติดต่อตัวเมียมาได้ทุกคน ลองดูนะครับ เป็นลูกผสมระหว่าง Black Light กับ Black Samurai ทุกคนตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะ มันจะเขียวจะดำเนี่ยมันตัดกันชัดเจนมากทุกคนดูดิ ตัวนี้ผมชอบที่สุดในเซตนี้สำหรับ Black Shiny นะฮะใครที่แบบ ชอบนะครับตัวนี้ก็ไม่มีตำหนินะฮะทุกคนเป็นปลาที่ไม่มีตำหนิเลย มันมีอยู่3เบอร์นะครับสำหรับ Black Shiny ชุดนี้นะครับเป็นปลาที่ไล่เองเลยทุกคนตัวต่อมาทุกคนครับ ตัวนี้หางก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ทุกคน แต่ทรงเนื้อทรงตัวเนี่ยมันไปต่อได้อีกไกลอ่ะก็ใครสนใจก็ลองทักมาแต่สำหรับผมผมชอบเบอร์เมื่อกี้มากกว่า สำหรับใครที่ชอบแบบลายครึ่งซามูไรนะครับก็ตัวนี้เป็น Shiny ที่สวยเหมือนกัน อ่ะดูตัวต่อมาตัวนี้ perfect เลย สำหรับผมบอกว่า perfect เลยใครที่ชอบลายผ่าครึ่งนะครับ two-tone Black Shiny ตัวนี้ทรงดีทุกอย่างไม่มีที่ตินะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบ ปลาที่ทรงดี balance ดียืนน้ำดีตัวนี้ผมแนะนำนะฮะ ตัวนี้แนะนำเลยสำหรับเซต Shiny นะครับตัวนี้แบบอันดับหนึ่งเลยแต่สำหรับผมผมก็ชอบเป็นเบอร์แรกนะสีมันแบบ เขียวหางดำอ่ะมันโทนแปลกๆดีตัวต่อมาเป็นซามูไรนะครับเป็นสายเลือดแท้นะครับทุกคน ตัวนี้ไซส์อยู่ 1.2 ได้มั้งทุกคนครับ คือฟอร์มทรงเนี่ยผมว่าน่าจะไปต่อได้อีก เยอะอยู่เหมือนกันครับ ปลาทุกตัวเนี่ยผมลืมบอกว่าผมถ่ายแสงธรรมชาติหมดนะผมไม่อยากแบบ เวลาใช้ถ่ายด้วยแบบ ยังไงมือถืออะไรเงี้ยมันบางทีมัน ผมเคยลองนะแสงมันเวอร์เกินทุกคน ก็เลยแบบเรา เปลี่ยนมาใช้ DSLR เหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็พวกถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ mirrorless นะครับ มันก็จะถูกลงมานิดนึง แต่ว่า DSLR เนี่ยถ้าแบบ รุ่นเก่าๆหน่อยก็ลงมาเยอะครับ แต่มันจะใช้ยากนะ ผมแนะนำถ้าใครแบบอยากจะเล่นกล้อง มาถ่ายรูปปลาง่ายๆนะครับ ถ่ายวิดีโอปลาง่ายๆนะ ผมไม่ได้เซียนเนี่ย ผมก็เป็น คนเพิ่งหัดเล่นกล้อง ผมว่า mirrorless อะใช้ง่ายสุดแล้วนะครับ ลองหาดู ตัวนี้เป็นเซตตัวเมียนะครับ มีซามูไร1ตัวนะครับ ส่วน Black Shiny ใครที่แบบอยากจะได้ตัวเมียด้วยทักไปหลังไมค์นะฮะ Black Shiny ผม ตัวเมียผมเอาจริงๆผม ไม่ได้ฟอร์มเลยทุกคน เพราะว่าผมกะไม่ได้ปล่อย แต่ถ้าอยากได้จริงๆนะครับ ผมก็จะเอาขึ้นมาฟอร์มไว้ให้ แล้วก็ ขุนอาหารไว้ให้นะครับ ประมาณ 3-4 วันก็รัดได้เลยทุกคนครับ ตัวต่อมาเป็นสาย multi ไปจนถึงเบอร์สุดท้ายนะครับ เป็น ลูกครึ่ง multi กับ copper นะฮะ เบอร์สุดท้ายจะเป็นGalaxy Nemo สายแท้นะครับ ใครที่สนใจก็ ลองทักกันมาได้ทุกคนครับ 3 เบอร์ส่งฟรีเหมือนเดิมทุกคน ใครที่ชื่นชอบเบอร์ไหนเซตไหนนะครับ ก็ลองติดต่อกันมาได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณ ทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่กดติดตามFacebook Page ให้ผมตามใจเต้ยนะครับสำหรับใครที่ไม่สนใจสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับ ติดต่อไปทาง ไลน์นะครับ ติดต่อไปทางเพจก็ได้นะครับ เพจตามใจเต้ยปลากัดสวยงาม คือมีอยู่ 3 เพจนะครับปอปาตาเต้ยก็เป็นเพจผมเองนะครับ ใครที่อยากจะติดตามผลงานต่างๆนะครับ ก็ลองเข้าไปชมกันได้ เดี๋ยววันนี้เจอกัน คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมจะมาไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะครับ ใครที่ติดตาม TikTok ก็รอดูได้นะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์ ผ่าน YouTube ด้วย Facebook Page ก็มีนะครับ คือจะแบ่งวันไลฟ์นะครับ ก็ดูวันว่างๆนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกต่างๆ ก็ รอชมกันได้นะครับทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่กดติดตามกันมานะครับ ขอบคุณครับ